หน่วยที่ 8 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา หรือเด็กพิการเรียนรวม วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ในเรื่องการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา และเพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำความรู้ไปใช้ในการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้มีความรู้ในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิเศษเรียนรวม ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP มาแล้ว ในหน่วยนี้ก็จะพูดถึงการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ หรืออาจจะเรียกให้เข้าใจง่ายว่าเด็กพิเศษเรียนรวมนะคะ ทำไมต้องวัดและประเมินผลการเรียนรู้ หลังจากที่เราจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนแล้ว ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้นั้น เพื่อประเมินพัฒนาการของนักเรียนทั้งในด้านความประพฤติ พฤติกรรมการเรียน การร่วมกิจกรรม และการทดสอบควบคู่ไปกับการเรียนการสอนนะคะ โดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนโอกาส ความเท่าเทียม และไม่มีการเลือกปฏิบัติ ให้นำไปสู่การพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ รวมทั้งสามารถบรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ เช่นเดียวกับนักเรียนทั่วไป และเพื่อให้สอดคล้องและเป็นไปตามพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 ซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทเกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาของชาตินะคะ ในหมวดที่ 4 มาตรา 26 เนี่ย ให้สถานศึกษาจัดการประเมินนักเรียน โดยพิจารณาจากพัฒนาการของนักเรียน ความประพฤติ การสังเกตพฤติกรรมการมาเรียน การร่วมกิจกรรม และการทดสอบควบคู่ไปในกระบวนการเรียนการสอน รวมทั้งพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พุทธศักราช 2551 ที่กำหนดให้มีการวางระเบียบ ข้อกำหนด ประกาศ คำสั่ง แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ดังนั้นในการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนในกลุ่มนี้ การวัดและประเมินผลเนี่ยจะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนนะคะ จุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา มีดังนี้นะคะ 1. เพื่อประเมินความรู้ความสามารถพื้นฐานและความต้องการจำเป็นพิเศษเพื่อการวางแผนการจัดการเรียนรู้ 2. เพื่อประเมินพัฒนาการและผลการเรียนรู้ของนักเรียนระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 3. เพื่อตัดสินผลการเรียนเมื่อจบหน่วยการเรียนรู้หรือจบรายวิชาตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนะคะ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ การประเมินความรู้ความสามารถพื้นฐานและความต้องการจำเป็นพิเศษเพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นการประเมินก่อนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เป็นการตรวจสอบหรือประเมินความรู้ความสามารถและความพร้อมพื้นฐานของนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาเป็นรายบุคคลตามมาตรฐานการเรียนรู้แต่ละสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษานะคะ ก่อนวางแผนการจัดการศึกษาและจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือแผน IEP เนี่ยจะต้องมีการประเมินโดยกรรมการเพื่อวิเคราะห์จุดเด่นความสามารถและก็ศักยภาพที่นักเรียนจะเรียนรู้ได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ในแต่ละสาระการเรียนรู้และจุดด้อยคือสิ่งที่นักเรียนไม่สามารถเรียนรู้หรือปฏิบัติได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ในแต่ละสาระการเรียนรู้นะคะการประเมินควรประเมินตามสภาพจริงหลายสถานการณ์ให้ครอบคลุมซึ่งจะทำให้เราทราบความบกพร่องของนักเรียนแล้วนำสิ่งที่เราเจอมากำหนดในการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลซึ่งจะเป็นแผนที่ตรงกับสภาพความเป็นจริงของนักเรียนค่ะ การประเมินพัฒนาการและผลการเรียนรู้ของนักเรียน เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาโดยเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาและก็ผลการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะเพื่อนำผลไปปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนรู้ เป็นการประเมินระหว่างการจัดการเรียนการสอนเป็นระยะระยะเพื่อตรวจสอบว่านักเรียนมีความรู้ความสามารถ ตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP หรือไม่ หากผลการประเมินนักเรียนไม่ผ่านจุดประสงค์ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ จะต้องหาวิธีที่จะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ทั้งนี้การประเมินต้องให้สอดคล้องกับศักยภาพของนักเรียนรายบุคคลด้วย ประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียน เป็นการประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียนรู้หลังจบหน่วยการเรียนรู้ หรือเสร็จสิ้นการเรียนรู้ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP นะคะ รวมทั้งการประเมินปลายภาคเรียนหรือปลายปี ซึ่งผลการประเมินใช้ในการตัดสินผลการจัดการเรียนรู้ หรือตัดสินว่านักเรียนควรจะได้มีคะแนนอยู่ในระดับคุณภาพใด โดยให้นักเรียนได้แสดงความสามารถด้วยวิธีการที่หลากหลาย การประเมินเนี่ยครูควรใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การพูดคุย การใช้คำถาม การสังเกต การเขียนสะท้อนการเรียนรู้ การประเมินการปฏิบัติงาน การตรวจการบ้าน การประเมินแฟ้มสะสมงาน แบบทดสอบ การบันทึกการประเมินตนเองของนักเรียนตลอดเวลาที่จัดกิจกรรมเป็นต้น เพื่อให้ทราบว่านักเรียนบรรลุจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP หรือไม่ โดยอิงมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางนะคะ หลักการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา การดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาให้มีคุณภาพมีแนวทางดังนี้ 1. สถานศึกษาเป็นผู้รับผิดชอบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม 2. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา มีจุดมุ่งหมายเพื่อประเมินระดับความสามารถและความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อปรับปรุง พัฒนา และตัดสินผลการเรียน 3. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ควรอยู่บนพื้นฐานที่สอดคล้องกับศักยภาพของนักเรียน ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP รวมทั้งการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ การเขียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอดจนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 4. ต้องดำเนินการด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมกับสภาพปัญหา ความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา และศักยภาพของนักเรียน โดยมีแนวทางดังนี้ 4.1 ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกด้านการนำเสนอ ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหา ทักษะต่างๆ ด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับสภาพความพิการหรือความบกพร่องนะคะ 4.2 ช่วยเหลือในการตอบสนอง ให้นักเรียนได้ตอบสนองหรือแสดงออกในรูปแบบวิธีการที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาความพิการหรือความบกพร่อง 4.3 ช่วยเหลือจัดสภาพแวดล้อม รูปแบบของการประเมิน การสอบ หรือการทำงานที่ได้รับมอบหมายที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาความพิการหรือว่าความบกพร่อง 4.4 ช่วยเหลือด้านเวลาและตารางเวลา เพื่อให้สามารถวัดและประเมินผลผู้เรียนได้รอบด้าน ทั้งด้านความรู้ ความคิด กระบวนการ พฤติกรรม เจตคติ สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพปัญหาความพิการหรือความบกพร่อง โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานความเที่ยงตรง ยุติธรรม และเชื่อถือได้ 5. พิจารณาจากพัฒนาการของนักเรียน ความประพฤติ พฤติกรรม การร่วมกิจกรรม การทดสอบ ประเมินควบคู่ไปกับการจัดกระบวนการเรียนการสอน เหมาะสมตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละบุคคล 6. เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบผลการประเมิน 7. ให้มีการเทียบโอนระหว่างสถานศึกษา และรูปแบบการศึกษาต่างๆ และ 8. สถานศึกษาจัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษา รายงานผลการเรียน แสดงวุฒิการศึกษา และรับรองผลการเรียนของนักเรียน แนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษทางการศึกษา ควรอยู่บนพื้นฐานที่สอดคล้องและตอบสนองกับความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาของนักเรียน โดยใช้แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP เป็นเครื่องมือในการดำเนินการ เชื่อมโยงกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ หมายถึงการวัดและประเมินผลตามตัวชี้วัดรายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติม แต่ต้องปรับให้ใช้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพความบกพร่องของนักเรียน ใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ตามที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP 2. ประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน หมายถึงการประเมินความสามารถ ศักยภาพ ในการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน ซึ่งต้องคำนึงถึงข้อจำกัดและอุปสรรคที่เกี่ยวข้องต่อการพัฒนา และควรปรับวิธีประเมินให้เหมาะสมกับความบกพร่อง และสอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP ด้วย 3. การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หมายถึงการวัดและประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับนักเรียนในด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม จิตสำนึก ให้สามารถอยู่ร่วมกับนักเรียนคนอื่นๆในสังคมได้อย่างมีความสุข การประเมินต้องคำนึงถึงความสอดคล้องตามความบกพร่องของนักเรียนตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าแผน IEP 4. การประเมินกิจกรรมพัฒนานักเรียน หมายถึงการประเมินการปฏิบัติกิจกรรมในการเข้าร่วมกิจกรรมตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยปรับให้สอดคล้องกับสภาพความสนใจ ความถนัด และศักยภาพของนักเรียน อย่างไรก็ดีสิ่งสำคัญคือต้องใช้วิธีการประเมินและเครื่องมือให้เหมาะสมกับสภาพความบกพร่องของนักเรียนในแต่ละคนด้วย แนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในโรงเรียนที่จัดการเรียนรวมแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 กรณีนักเรียนบกพร่องที่มีความรู้ความสามารถใกล้เคียงกับนักเรียนทั่วไป และเรียนรวมเต็มเวลา มีแนวปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. วัดและประเมินผลตามมาตรฐานการเรียนรู้เหมือนนักเรียนทั่วไป 2. ปรับวิธี ปรับเวลาในการวัดตามความต้องการจำเป็นของนักเรียน 3. จัดสิ่งอำนวยความสะดวกและวิธีการให้นักเรียนเข้าถึงเนื้อหาแบบประเมิน เช่น ขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น สัญลักษณ์ แล้วก็รูปภาพ การฟังแล้วก็ตอบปากเปล่า อาจจะใช้เทปเสียง ซีดี ขึ้นอยู่กับความบกพร่องของนักเรียน ลักษณะที่ 2 กรณีนักเรียนบกพร่องที่เรียนรวมกับนักเรียนทั่วไป ทั้งเต็มเวลาและบางเวลา และต้องมีการปรับตัวชี้วัดให้เหมาะสมกับสภาพความบกพร่องของนักเรียน มีแนวปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. วัดและประเมินผลตามมาตรฐานการเรียนรู้เหมือนนักเรียนทั่วไป 2. เป็นการวัดเฉพาะบุคคลไม่เปรียบเทียบกับนักเรียนทั่วไป 3. เมื่อต้องการปรับเปลี่ยนเนื้อหาหรือตัวชี้วัด จะต้องจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องในชั้นเรียน 4. ปรับวิธีการวัดให้เหมาะสมกับความบกพร่องของนักเรียนแต่ละบุคคล 5. ปรับเครื่องมือ เช่น ให้สอบเป็นตอนๆ แทนที่จะสอบรวดเดียวทั้งฉบับ 6. กำหนดเกณฑ์การให้คะแนนให้เหมาะสมตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผน IEP 7. ปรับระยะเวลาสอบ ขยายเวลา ไม่จำกัดเวลา 8. ปรับสถานที่สอบ เพื่อไม่ให้รบกวนนักเรียนคนอื่นๆ 9. การนำเสนอข้อสอบ โดยมีการอ่านโจทย์ให้ แล้วให้เลือกตอบ 10. วัดประเมินความก้าวหน้า ที่ระบุไว้ในแผน IEP ลักษณะที่ 3 กรณีนักเรียนบกพร่องรุนแรงที่ไม่สามารถปรับใช้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ต้องมุ่งทักษะชีวิต ทักษะทั้ง 5 ด้าน เพื่อการดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข มีแนวปฏิบัติดังนี้ 1. ประเมินผลตามจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมที่กำหนดไว้ในแผน IEP 2. เป็นการวัดเฉพาะบุคคลไม่เปรียบเทียบกับนักเรียนทั่วไป 3. ประเมินความสามารถตามระดับคุณภาพ ซึ่งครูต้องกำหนดเกณฑ์ระดับคุณภาพไว้ชัดเจน ว่าระดับคุณภาพที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เป็นอย่างไร หรือถ้าตั้งไว้ 3 ระดับเนี่ยต้องมีเกณฑ์หรือรูบิกว่า 1 เป็นยังไง 2 เป็นอย่างไร 3 เป็นยังไงนะคะ 4. ประเมินความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน ใช้วิธีการยืดหยุ่น และปรับวิธีการให้คะแนน อาจกำหนดเป็นระดับคุณภาพก็ได้ อย่างเช่น ระดับคุณภาพ 5 ทำได้ 5 ครั้ง ระดับคุณภาพ 4 ทำได้ 4 ครั้ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ 5. ประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยกำหนดสัดส่วนคะแนนที่เหมาะสม เช่น จากการทดสอบระหว่างเรียนอาจจะ30%การร่วมกิจกรรม20%การนำเสนองาน30%การมาเรียน10%สอบปลายปี10%อย่างนี้เป็นต้น การวัดและประเมินผลการเรียนรู้เป็นกระบวนการพัฒนาปรับปรุงการเรียนรู้ของนักเรียน และตัดสินว่านักเรียนมีความรู้ ทักษะ ความสามารถ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ อันเป็นผลมาจากการเรียนการสอนว่าบรรลุไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ หรือตัวชี้วัดในระดับใด สามารถที่จะเลื่อนชั้นหรือไม่ สถานศึกษาในฐานะผู้รับผิดชอบจัดการศึกษา จะต้องจัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนของสถานศึกษา ให้สอดคล้องและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติที่เป็นข้อกำหนดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และสอดคล้องกับแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ซึ่งควรมีสาระดังนี้ อันที่ 1 หลักการดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. การตัดสินผลการเรียน 3. การให้ระดับผลการเรียน 4. การรายงานผลการเรียน 5. เกณฑ์การจบการศึกษา 6. เอกสารหลักฐานการศึกษา 7. การเทียบโอนผลการเรียน เพื่อให้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสะท้อนผลการเรียนรู้ของนักเรียนได้ตามศักยภาพที่แท้จริง การช่วยเหลือและอำนวยความสะดวก การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่สถานศึกษาต้องดำเนินการให้มี เพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดบางประการที่อาจส่งผลต่อการวัดและประเมินผล รวมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ซึ่งสามารถดำเนินการได้ดังนี้ 1. การช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกด้านรูปแบบของแบบทดสอบหรือข้อสอบ อาจจะทำได้โดยการอ่านโจทย์หรือคำสั่งให้โดยไม่ต้องมีการอธิบายเพิ่มเติม หรือขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น หรือถ้าหากว่าเป็นนักเรียนที่มีความพิการเฉพาะด้าน อาจจะเป็นอักษรเบรลหรือล่ามมือสำหรับเด็กที่มีความพิการในโรงเรียนของเราในเรื่องของความพิการเฉพาะด้านอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่ามีเราก็จะต้องช่วยเหลือเขา และอันที่ 4 ก็คือใช้แถบบันทึกเสียงหรือใช้ซีดีในการช่วยเหลือให้เขาได้ มีความสะดวกในเรื่องของรูปแบบของแบบทดสอบ 2. การช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกด้านวิธีการตอบแบบทดสอบ อาจทำได้โดยการเขียนคำตอบลงในแบบทดสอบ ก็คือให้เด็กเขียนคำตอบลงในแบบทดสอบเลย แทนใช้กระดาษคำตอบนะคะ แล้วก็อันที่2ก็คืออาจจะช่วยเขียนโดยที่ผู้ช่วยต้องเขียนตามที่นักเรียนบอกอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องใช้ความคิดของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองในการเขียนคำตอบของเด็กลงไปนะคะ ส่วนด้านที่3 ความช่วยเหลือในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อม อย่างเช่น สอบเป็นกลุ่ม เป็นรายบุคคล หรืออาจจะให้สอบที่บ้าน และอันที่4ก็คือ ความช่วยเหลือในเรื่องของการกำหนดเวลาสอบ ตารางสอบ อาจจะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเวลาหรือตารางสอบ เช่น ขยายเวลา หรืออนุญาตให้มีการหยุดพักในระหว่างที่เด็กทำแบบทดสอบ คุณครูคะ ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เป็นเด็กพิเศษของเรานั้น มีข้อคิดว่า จะวัดอย่างไรก็ได้ วิธีไหนก็ได้ ถ้าช่วยประเมินผลการพัฒนาให้เขา และเขาสามารถพัฒนาได้เต็มศักยภาพค่ะ ในการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาเรียนรวมในโรงเรียนของเรานั้น มักจะมีคำถามจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และคุณครูผู้สอนอยู่เสมอว่า แล้วทางโรงเรียนจะตัดสินผลการเรียนของนักเรียนเหล่านี้อย่างไร ในการตัดสินผลการเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อตัดสินผลการเรียนตามที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กำหนด คือการตัดสินผลการเรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมด แต่อาจยืดหยุ่นตามสภาพความบกพร่อง ต้องประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 โดยสามารถปรับใช้ให้เหมาะกับสภาพความบกพร่องของนักเรียนแต่ละบุคคล และต้องมีการประเมินตามจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือแผน IEP แผนการสอนเฉพาะบุคคล หรือแผน IIP โดยการประเมินจะประเมินใน2รูปแบบ คืออิงพัฒนาการและอิงกับเกณฑ์ไปพร้อมๆกัน การตัดสินผลการเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา สรุปได้ดังแผนภูมิดังนี้ค่ะ เวลาเรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า80%การเรียนรู้8กลุ่มสาระการเรียนรู้ ต้องมีผลการประเมินผ่านทุกวิชา ซึ่งอาจจะใช้ผลการประเมินตามจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมของแผน IEP นะคะ การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักเรียนจะต้องผ่านเกณฑ์การประเมิน เมื่อครบแล้ว นักเรียนถึงจะสามารถตัดสินผลผ่านเกณฑ์ได้ การให้ระดับผลการเรียน ให้ตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผน IEP โดยนำมาพิจารณาประกอบกับระดับผลการเรียนปกติ โดยคำนึงถึงพัฒนาการ ความรู้ ความสามารถ ตามศักยภาพของนักเรียน ส่วนในด้านการเลื่อนชั้น ใช้เกณฑ์พิจารณา 3 ประเด็น คือมีเวลาเรียนตลอดปีการศึกษา ไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมด อันที่ 2 ประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด หรือผ่านตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผน IEP อันที่ 3 ผ่านการประเมิน การอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนานักเรียน ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ทั้งนี้จะต้องยืดหยุ่นตามศักยภาพของนักเรียน การเรียนซ้ำชั้น ไม่ผ่านรายวิชาเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มว่าจะเป็นปัญหาต่อการเรียนในระดับสูงขึ้น แต่ให้คำนึงถึงศักยภาพ วุฒิภาวะ ความรู้ ความสามารถ และระดับความบกพร่องของนักเรียนด้วย ส่วนในเรื่องของการสอนซ่อมเสริม กรณีที่นักเรียนได้รับการพิจารณาให้ซ้ำชั้น หรือมีความรู้ ความสามารถไม่เป็นไปตามกระบวนการ หรือเจตคติ คุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด หรือตามแผน IEP คุณครูควรมีการจัดสอนซ่อมเสริมเป็นกรณีพิเศษ นอกเหนือจากการสอนปกติ ส่วนเกณฑ์การจบการศึกษา จะต้องอิงกับแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 แต่ต้องมีความยืดหยุ่นมากกว่านักเรียนทั่วไป โดยพิจารณาจากจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผน IEP และอันสุดท้ายในเรื่องของการส่งต่อ คือการเปลี่ยนจากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง เช่น เลื่อนชั้น ย้ายโรงเรียน หรือไปศึกษาต่อในสถาบันใหม่ โรงเรียนต้องทำแผนการส่งต่อสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ควบคู่กับการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือแผน IEP โดยมีเอกสารส่งฐานต่อดังนี้ อันที่ 1 แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือแผน IEP ของนักเรียนคนที่เราจะส่งต่อ อันที่ 2 แบบสรุปผลการประเมินตามแผน IEP อันที่ 3 เอกสารรับรองความพิการ อันที่ 4 แบบประเมินพฤติกรรม อันที่ 5 แบบบันทึกข้อคิดเห็น และอันที่ 6 แฟ้มสะสมงาน แฟ้มประวัติ เอกสารด้านสุขภาพของนักเรียน ในกรณีที่เราส่งต่อหากเราไม่มีเอกสารแสดงถึงความพิการหรือแสดงถึงความบกพร่องของนักเรียนแล้ว นักเรียนเมื่อเข้าไปอยู่ในโรงเรียนใหม่ อาจจะไม่ได้รับการดูแลจากโรงเรียนใหม่ ดังนั้นในเรื่องของการส่งต่อเอกสารที่แสดงถึงความพิการหรือว่าแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลของเด็กนักเรียนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง